ครับมื้อนี้สวัสดีตอนเช้าๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับสำหรับท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับรวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ บ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแง่คิดแหลกมุมมองมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ในกรณีการเลี้ยงหนูของเฮานะครับซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้เข้าไปอ่านในโพสต์หนึงนะครับอาจจะ บอกว่าการเลี้ยงหนูของเฮานะครับถ้าเลี้ยงหน่อยมันจะเป็นภาระเลี้ยงหลายมันจะเป็นธุรกิจนะครับซึ่งมันก็จะมีท่านที่กำลังศึกษาหาข้อมูลหรือว่าท่านที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับได้มาแสดงความเห็นหรือว่าขยายความโพสต์นั้นไปในแง่ในมุมหลากหลายกันไปก็ว่ากันไปแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยผมก็จะมาเว้าในมุมมองที่ผมจะสามารถเว้าได้เราก็จากประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟัง ว่าการเลี้ยงน้อยการเลี้ยงหลาย มันจะเป็นภาระหรือเป็นธุรกิจนะครับก็จะมาเว้าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอเว้าก่อนนะครับในการเลี้ยงหนูของเฮานะครับมันก็จะเลี้ยงจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายมันก็จะแตกต่างกันไปบางท่านก็อาจจะเลี้ยงในกรณีของเป็นอาชีพเสริม บางท่านก็จะเลี้ยงในกรณีของเป็นอาชีพหลักนะครับที่จะสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างรายได้ให้ต่อเดือนที่จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทดแทนเงินที่เราอาจจะได้รับจะเป็นการทำงานประจำหรือว่าการที่เราเฮ็ดอาชีพอื่นที่มันมีรายรับในแต่ละมื้อแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนก็ว่ากันไปนะครับที่นี่นะครับการเลี้ยงหนูนะครับถ้าท่านใดนะครับ ได้เริ่มต้นเลี้ยงสักระยะหนึ่งนะครับก็จะเห็นปัญหาในจุดจุดหนึ่งนะครับที่มือใหม่หรือว่าคนที่ยังบ่ทันได้เริ่มต้นเลี้ยงนะครับก็จะมองเห็นหรือว่าก็จะเห็นด้วยตัวเองนั่นก็จะเป็นการผสมหนูนะครับ เมื่อการผสมหนูนะครับสมมุตินะครับเราผสมไว้10ตัวนะครับการผสมหนูนี่ใน10ตัวนี่นะครับมันอาจจะ บ่ได้ติดทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าอาจจะติด7ถึง8ตัวนะครับ เมื่อติดถึง7ถึง8ตัวแล้วครับระยะการคลอดนะครับคลอดก็จะแตกต่างกันไปก็จะบ่แม่นในชุดเดียวกัน ขณะที่เฮาผสมในมือเดียวกันแต่ว่าอาจจะคลอด บ่แม่นมือเดียวกันเราก็จะ บ่สามารถรวมชุดหนูเป็นชุดเดียวกันได้อาจจะออกห่างกันอาทิตย์นึง2อาทิตย์มันก็จะแล้วแต่ตัว แต่คอกก็ว่ากันไปนั่นจึงเป็นจุดบ่สามารถเฮ็ดให้หนูเป็นชุดเดียวกันได้ เมื่อมันเติบโตหรือว่ามันใหญ่ขึ้นมานะครับมันก็จะ ต้องขายคนละช่วงคนละเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เฮาถ้าเลี้ยงเฮาจะเข้าใจดีในกรณีที่2นะครับเมื่อหนูออกลูกมานะครับมันอาจจะ กัดลูกนะครับบ่เอาลูกเฮ็ดให้ลูกหนูตายเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายกรณีที่3นะครับเมื่อมันออกมาแล้วนะครับมันอาจจะกัดกินลูกอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวแม่ของเขาเองหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวอื่นนะครับในกรณีที่เฮาผสมโดยที่บ่แยกคลอดมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็อีกในกรณีนึงมันก็จะเป็นปัญหาของหนูนะครับออกลูกบางตัวก็ออกตัวนึงบางตัวก็ออก2ตัว3ตัวบางตัวก็ออก10 11 12ก็ว่ากันไป นะครับนี่จึงเป็นปัญหาที่ ในการจัดการหรือว่าเฮ็ดให้ลูกหนูได้แต่ละเดือน บ่เท่ากัน บ่ว่าท่านจะมีหนู200 300ตัวท่านจะกำหนดได้ลูกหนูเดือนละ200 300มันก็ บ่สามารถเป็นไปได้ในทางปฏิบัติหลายคนหลายท่านอาจจะว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า อาจจะเป็นไปได้บ่เสมอต้นเสมอปลายนั่นในกรณีที่มันออกนะครับบางเดือนออกหลายบางเดือนก็ออกน้อยนะครับ ที่นี่นะครับการจัดการมันก็จะมีปัญหาในด้านที่ว่าการเลี้ยงน้อยนะครับ การเลี้ยงน้อยนะครับมันอาจจะ เมื่อหนูมันบ่ออกลูกค่าใช้จ่ายเขาก็จะน้อยลงในกรณีที่เขาเลี้ยงหลายนะครับถ้าหนูมันผลิตบ่ได้ตามเป้านะครับอาจจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์200ถึง300ตัวแต่ว่าในการผลิตลูกหนูเขาได้ต่ำอาจจะ20ถึง30ตัวต่อเดือนนะครับซึ่งมันก็จะค่าใช้จ่ายอาหารมันก็จะบ่ได้ลดลงนะครับมันก็จะสูงขึ้นแต่ว่าการผลิตลูกหนูมันก็จะ ต่ำลงนั่นหมายถึงว่า รายรับมันน้อยรายจ่ายมันหลายมันก็จะเฮ็ดให้ เฮา อาจจะ สิ้นเปลืองในตรงนี้นะครับอาจจะหาสิ่งที่มาจัดการนั่นก็คือว่าซื้อมาขายไปเพื่อที่จะมาจัดการระบบตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหลายนะครับมันจึงเกิดการซื้อขายกันเพื่อที่จะให้ธุรกิจหรือว่า เรียกว่าธุรกิจนะครับถ้าเลี้ยงหลายที่คือเพิ่นว่านะครับ มันก็จะต้องหาการจัดการเข้ามาอาจจะไปซื้อมาขายไปหรืออาจจะรับมาแล้วก็กินส่วนต่างจังซี่นะครับเพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับถ้าเฮาขายไปแล้วถ้าเฮารอหนูเฮาใหญ่นะครับบางเทื่ออาจจะ2เดือน3เดือน4เดือนก็แล้วแต่ มันอาจจะกินต้นทุนตรงนี้ไป นะครับมันก็ทำให้เฮาอยู่บ่ได้ทำให้ธุรกิจอาจจะชะงักตัวหรืออาจจะเลิกเลี้ยงไปเลยก็ได้นะครับอันนี้จึงเป็นในกรณีที่การเลี้ยงหลายที่ว่าบอกว่าเป็นธุรกิจ มันก็จะต้องหาการจัดการเข้ามาซอยมันก็จะจึงเป็น ในทำนองนี้นะครับ เลี้ยงน้อยอาจจะเดือนนึงสมมุติว่าเลี้ยงหน่อยนะครับหน่อยในที่นี่ยกตัวอย่างอาจจะ20ตัวแต่ว่าเขาสามารถผลิตลูกหนูได้ในเดือนนึงอาจจะ30-40ตัวนะครับ มันก็จะจึงเป็นผลกำไรในด้านของผลผลิตนะครับแต่ว่าอาจจะขายได้หรือขายบ่ได้อันนั้นก็จะไปว่ากันอีกเทื่อนึงในการที่เขาเหตุการณ์ตลาดหรือว่าการขายหนูในเมื่อหนูที่มันใหญ่แล้วนะครับสรุปนะครับก็คือว่าการเลี้ยงน้อยเลี้ยงหลายมันบ่ได้เกี่ยวว่ามันเป็นภาระหรือเป็นธุรกิจเพราะว่าหนูของเขามันบ่สามารถจัดการได้บ่ว่าจะเป็นการออกลูกการผสมพันธุ์แล้วก็คลอดลูก บ่อยู่ในชุดเดียวกันหรือว่า ออกลูกมาแล้วก็กัดกินลูก บ่เลี้ยงเอาลูกออกน้อยออกหลายที่ผมบอกไปแล้วนั่นก็คือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าสำคัญก็คือว่าเขาจะจัดการปัญหาตรงนี้ได้จังใดอันนั้นก็จะเป็นอีกในแง่ในมุมหนึ่งที่ ให้คนที่กำลังเริ่มเลี้ยงหรือว่าศึกษาหาข้อมูลนะครับก็จะเจอปัญหาในตรงนี้เขาก็จะ จัดการได้ก็จะเป็น ธุรกิจถ้าจัดการบ่ได้ก็จะเป็นภาระนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมเว้ามานะครับให้ฟังนะครับ มันก็จะเป็นในแง่ในมุมอีกมุมนึงนะครับ ที่ผมนำมาเว้ามาเล่าสู่กันฟัง ในสิ่งที่ผมพบเจอปัญหาในการเลี้ยงหนูนะครับ แต่ว่าปัญหานี้มันก็จะเป็นบททดสอบนะครับ ว่าเราก็จะสามารถจัดการในตรงนี้ได้บ่นะครับบ่ว่าจะเป็นการขยายฟาร์มเพื่อที่จะเฮ็ดเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็เอา ในส่วนที่ผมบอกให้ฟังไปปรับใช้ในฟาร์มของท่านได้นะครับสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์นะครับก็นำไปนะครับคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงหรือว่าต่อยอดในธุรกิจของท่านนะครับ สิ่งใดที่ฟังแล้วมันรู้สึกว่าบ่มีประโยชน์บ่มีสาระก็เอาทิ้งไปนะครับก็เอาแต่สิ่งดีๆที่ผมได้เว้า ได้เว้าสู่ฟังนะครับไป คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะอีกครั้งนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ สงสัยสิ่งใดนะครับก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับสิ่งใดผมตอบได้ผมก็อาจจะอธิบายให้ฟัง สิ่งใดที่ผมบ่สามารถตอบได้ผมก็จะไปหาข้อมูลเพื่อที่จะมา เว้าสู่ฟังในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ